แตงบ้านเฮาหวานหวานแซ่บ
บักแตงปลูกเองบ่ครับ
จ้าปลูกเองจ้ะ
กองละ20 บาท20 บาท
3 กอง 50
3 กอง 50 บาทพี่น้องบักแตงหน้าแตงสวนกำลังออกเด้อครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้านี้ครับ สวัสดีเช้าวันอังคารครับเช้านี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำนะครับเนาะ ตำบลแกงเข่งอำเภอกุดข้าวปุ้นครับนะครับพี่น้องเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศการขายจังน้อยครับ ผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮาผักสลัดบวบ ผักสีดานะครับสวนบ้านๆ
ตัวเด้
สีดากิมจูงามๆ
จูงไป
พาพี่น้องเลาะเบิ่งจังน้อยนะครับ
มีหลายอย่างก็ย่านบ่มีผู้ซอยจังหันนะเพศ เอาเรื่องเอาเบิ่งเอาจ้า
ของกินสำเร็จก็มีนะครับเด้อ หมกปลาซิว มีหลายๆอย่างครับกับข้าวสำเร็จอาหารสำเร็จ ของขาของขายบ้านเฮาครับ
ใจแลบ่
ของกินบ้านเฮาครับโตอิหยังเนาะ ปูนาข่า
มาจักบาท
มันแก้วมันนี่มันปลูกเองนะครับ
อีตุอีตุของอีตุบ่มันไปซื้ออันนี้ มันเป็นมาละ5 บาท ไปงานละบาท
ของขาของขายบ้านๆครับอาหารบ้านๆ มีเท่า ตัวนี้โอ้แมงจีซ้อน เพิ่นไต่ไฟเอาบ่ครับแบบ
กองละ20ค่ะ
แมงไหม้20 บาทครับพี่น้องแมงไหม้รวมๆเนาะครับน่าจะไต่ไฟเอาครับ
อุดหนุนสินค้าจากร้าน2 นาฬิกา2 เครื่องเล็กทุกนัดประจำอยู่นี่นะครับ
พาพี่น้องรอเบิ่งสีสันจังหน่อยตัวนี้เป็นร้านขายปลาสมนะครับ ปลาสมก็ขายดีนะครับพี่น้อง ปลาสมปลาสำเร็จตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
เห็ดฟางเห็ดบด เห็ดบดมีนะครับพี่น้องมื้อนี้ตลาดนัดเสาร์คุ้มค่ำนะครับ เห็ดบดโลจักบาทแม่เดี๋ยวนี้ เห็ดบดโลละ200คือเก่าครับเห็ดบดยังอ่อนๆนะครับ เอาไปออมใส่กบแกงใส่กบครับ แซ่บ
กันไปใส่ เพราะว่าจะเป็นเครื่องเล็กนะครับเครื่อง
สีสันบรรยากาศเช้านะครับตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำนะครับ ฝากพี่น้องเลาะเบิ่งผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮา นี่ก็เป็นมุมเก่าครับเห็ดฟาง ผมอ่อนซ่อนแต่เห็ดฟางเพิ่นนะครับมายามใดเบิ่งเห็ดฟางอยู่ครับ ลูกใหญ่หน่วยใหญ่ส่ำกำปั้น นี่เป็นผักบ้านบ้านเฮาครับ ที่แม่เพิ่นมาขายผักบ้าน5 บาท 10 บาทนะครับเนาะเป็นผักบ้านเฮานะครับ ผักชีผักหอม ใบบักกูด ขายดีครับ เห็ดฟางมันดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ดอกงาม เมื่อนั้นผมเพิ่นขายข้าวเหมานำนะครับเมื่อผมมาเอาเบอร์ข้าวเหมาให้แล้วเนาะ นี่ครับ
กันเข้าขามาขาย
เอื้อยเราขายข้าวเหมานำข้าวเหมาบ้านเฮานะครับข้าวใหม่มันเป็นข้าวหน้าปีข้าวใหม่บ้านเฮาครับเพิ่น ข้าวเหมาหลายนะครับมื้อนี้ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งเนาะครับเนาะข้าวเหมา
กินห่างจ้ากบขะเมาบ่จ้า
ข้าวเหมาหน้าปีบ้านเฮานะครับเป็นข้าวเหมาข้าวใหม่ เอ้า
โอ้ยของแท้ก็คักเด้อ เบิ่งติล่ะเบิ่งแต่ของแท้หรือของปลอม
<laughs> กบหน้าหอยขมหอยจูบ กบหน้าบ้านเฮาบักลัด หอยจูบหอยขมมีครับพี่น้อง20 บาทกบหน้าก็มีนะครับ กบหน้าแท้กบหน้าบักตัวใหญ่ๆเอฟๆเตาใหม่ปอกแล้ว ป๊าดแม่นเฮ็ดอีหยังเนาะนี่ เฮ็ดเพิงหยังเฮ็ดเพิงตับเต่าครับพี่น้อง โอ้มีนะครับมื้อนี้เฮ็ดออกอีกแล้ว
กอเฮ็ดน้ำหมาก
ตอนนี้เฮ็ดกอเฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดรวมนะครับเนาะแม่ขายจังไดครับตอนนี้
ขายละ40จ้ะ
40 บาทครับ40 บาทนะครับพี่น้องเฮ็ดบ้านเฮาครับตอนนี้บ่แม่นเฮ็ดฝั่งลาวเด้อครับ โอ้เฮ็ดออกอีกบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดออกมันก็ออกเรื่อยๆ
โอ้ มีเด้อครับมื้อนี้ตลาดนัดเช้าคุ้มค่ำครับ เฮ็ดกอเฮ็ดเผิ่งเฮ็ดตับเต่าเฮ็ดเผิ่งตับเต่านะครับเนาะ ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวครับ ของกินบ้านเฮาของกินบ้านๆเนาะครับ แมงทอดแมงหนึ่งมีนะครับ ลำไยก็มา
หามันยา
อิหยัง
กระปู
ปูนา
โอ้ยมีอยู่ไม่ใหญ่
บอกผู้เพิ่นหา
ปูนายามนี่พอได้กินเนาะครับเนาะ ปูนากุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยหอยขมปูนา
ปูน่ะ
ปูนาบ้านเฮา
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20บ่แม่โอ้จะแม่นพอซื้อนะครับเนาะ
ข่อยว่าพ่อซื้อบอกแล้วเอาเบิดนี่
<laughs> แม่ค้าขายปูนาครับ เอาไปดองยามนี่มันอยู่ดอกครับแม่เนาะ
มันอยู่เลย
ยามนี้มันได้ยามนี้มันยามหนาว
ผู้ว่าไปหานั่นพ่อเอา
อากาศหนาว20 บาท บักหอย หอยขี้กระต่าย หอยเดือครับพี่น้อง ป๊าดครับหอยเดือ หอยเดือหน้านี่ก็มันนะครับเด้อเพราะว่าอากาศมันกำลังเย็น เฮ็ดบด ร้านเอื้อยนดคือเก่าเนาะครับเนาะ ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำครับ
เอาชวนเขาคักๆนี่โลดเขาเก็บหน่อยให้มือแรง
ปลาโจกครับพี่น้อง ปลาโขงก็พอมีได้กินนะครับปลาหย่อนปลาเนื้ออ่อน
จ้าบอกซื่อนี่ล่ะลางเทื่ออาทิตย์บางหักขอมาอาทิตย์หนึงขอมาคือวันจันทร์เนี่ยเขาไปเอา วันศุกร์เขายังขายได้
ครับผมสีสันบรรยากาศการค้าการขายมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักอยู่เนาะครับเนาะ จะพาพี่น้องเราเบิ่งอีกจักหน่อยครับ ของขายบ้านๆของกินบ้านๆครับพี่น้อง ของกินบ้านเฮา กับข้าวสำเร็จมีครับ หนังเค็ม หนังแห้ง ตัวนี้ปลาเสี่ยมนะครับ ปลาเสี่ยมหน่อย
มันพอสุก กินโหลด
ได้หยังเนาะมากินเพิ่นก็สิกินนะกินดักแด้บ่ครับ <laughs> ได้ดักแด้มากิน นี่ครับปลาเสี่ยมหน่อย ปลานางบ่ครับเนี่ย โอ้มันรวมๆกันปลานางปลาเสี่ยม ปลารส ปลารสนี่แซ่บเด้อมักอยู่ นี่ครับของสด ก็มีเห็ดบด เห็ดบดก็ออกหลายนะครับเดี๋ยวนี้ครับ กำลังเข้าหน้าเห็ดบด ผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮา
ใจผู้ยางแม่เนาะ
อีแม่โตะอีหยังครับแม่เนี่ย
หัวกะแตครับ
โอ้ ของป่ามีได้อครับพี่น้องครับ
ของปลาบางมันเบิดหรอ
บางก็มีโอ้มีบางมีกระแตครับเหลือแต่กระแตเนาะแม่เนาะอีแม่ขายตัวจักบาทครับ
ตัวละ70จ้ะ
ตัวละ70 บาท ของป่าบ้านเฮาครับพี่น้อง
ของปลาหากินยาก
ตลาด นัดเช้าบ้านขุมคำนะครับเด้อหากินยากแหน่จักหน่อยนะครับช่วงนี้ของป่านานๆจะมาที่นึงเนาะครับเนาะ ของป่าพอมีให้กินนะครับพี่น้อง ของป่าของกินบ้านเฮาครับ มีพอได้กินอยู่นะครับเด้อตลาดนัดเช้า บ้านขุมคำครับ อ๋อบักแตง บักแตงเพิ่นมาเป็นรถๆเลย บักแตงอมแตงหอม
แตงหอยปลา
ผักนางอ่างหญ้าก็หลายอยู่นะครับเด้อบ่มีบักบวบ มีบักบวบผักกาดเห็น ผักกาดเห็น
กำละ10 บาทค่ะ
กำละ10 บาทนะครับพี่น้อง บักพริก นี่แม่ขายกะต่าบ่ครับ
จ้าขายกระตา
แม่เฮ็ดเองบ่ครับนี่ตาเป็นโอ้
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่มีเบิด
แม่เพิ่นขายกะต่าเนาะครับเนาะ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ กะต่าไปวัดเด้อครับพี่น้อง ไปจังหันจังเพล อีแม่อันมีเบอร์โทรส่งเขาเจ้านำบ่อีแม่ได้ส่งบ่บ่ได้ส่ง ใครอยากได้มาพี่เด้อครับตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำครับผม อีแม่บ่ได้ส่งเด้อครับ
จ้าบ่ได้ส่งค่ะ
ครับมาซื้อเอา
หน่อยนี่เหยียกน้ำนี่อันนี้มีเบิด
โอ้โหผลนี่แม่เฮ็ดเองนะครับนี่งานฝีมือนะครับตัวนี้ งามๆครับผม ใครสนใจก็แวะมาหาแม่อยู่ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำ
ค่ะ
ครับผม มาเลือกเบิ่งนะครับเด้อเสือไปฝากผู้เฒ่าบ้านเฮาฝากพ่อฝากแม่นะครับเนาะ
เขาเนี้ยจะใบเนี่ย50 บาทเท่านั้นได้
ใบบ่แพงเนาะแม่โอ้ยแม่เฮ็ดใบละ50 บาทบ่ครับ
นี่ใบหน่อย50
ใบหน่อย50ใบใหญ่ใบใหญ่100
แม่น
งานฝีมือนะครับเด้อ
เองบ่ เก่งคือให้แน่
ผู้ใดสนใจก็แวะมาได้นะครับ ตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำเนาะครับเนาะ
ขายแล้วนี่เนาะ
ซื้อไปฝากผู้เฒ่าบ้านเฮา ของขาของขายบ้านเฮาหลากหลายนะครับเนาะผักนางอ่างหญ้ามี หลายๆอย่างนะครับและตลาดนัดเช้าบ้านขุมคำครับ